Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา สอง ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ มีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผม วันนี้เรามาดูกันที่สาขา สองนะผม วันนี้เราจะมาดูรถรวมกันนะครับผม มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ คันแน่นอนครับ สาขาหนึ่งมีอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คันนะครับ เรามาเริ่มจากคันแรกก่อนนะครับผม คันนี้จะเป็น Honda Civic นะครับผม เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้จะได้เป็นสีดำโครงสร้างเดิมๆนะผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผม จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับผม เข้าศูนย์ตามระยะทุกหมื่นโลทุกคันนะครับพี่ๆ รับประกันโครงสร้างเลยครับผม เรามาดูด้านในนะครับผม ด้านในคันนี้น่าจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับผม ข้างในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม พวงมาลัย full multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าจอ touch screen เครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม หัวเกียร์นะผมไม่มีลอกล่อนนะครับผมได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้ สนใจคันนี้ผมสามารถแคปหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะครับผม คันนี้อยู่ที่สาขา สอง นะครับ ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับผม คันนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะครับ เป็นสี two-tone ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผม การทะเบียน หกศูนย์สามสอง นะครับ เอาไปดูคันที่สองนะครับผม ต่อมาเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับ โคมไฟเป็น แอล อี ดี นะครับผม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นสี two-tone แบบนี้เลย คันนี้จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ เรามาดูส่วนของตัวรถข้างในกันต่อครับผม ด้านในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผม มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านในนะครับผมเป็นคุมโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม ตึงๆนุ่มๆเลยครับผม ไม่มีรอยฉีกรอยขาดแน่นอน ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เรามาดู ด้านหลังกันบ้างครับผม คันนี้จะได้เป็นสีเทานะครับ เทาดำนะครับผม ด้านหลังจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผม คันนี้เลยครับผม Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ คันนี้ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นสีขาวมุกหายากเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะผม โคมไฟด้านหน้านะผมเป็นไฮโดรเจนนะครับ โคมไฟ สวยๆใสๆเลยผมยังไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน ห้าสี่สามแปด นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้สามารถแคปรูป แล้วก็ส่ง ได้เลยนะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม add ไลน์ได้นะครับเบอร์โทรเหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลย เรามาดูด้านในกันนะครับ คันนี้ด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม เป็นสีเบจแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสะอาดสะอ้านนะผม เดินด้ายขาวมาเรียบร้อยนะผมเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะผม ครั้งนี้มีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วผม ผู้ใช้เดิมได้ติดกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เลยนะครับคันนี้คุ้มมากครับผมเปิดราคาที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มจำนวนนะครับผม ด้านหลังนะครับ เป็นสีขาวมุกเลยนะครับผม มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยเลยนะผม ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผม อ่า คันนี้จะเป็น Mazda นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกเหมือนกัน คันนี้เปิดราคาอยู่ที่สี่แสนกับอีกเก้าพันบาทครับผม เป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะครับผม เลขไมล์อยู่ประมาณห้าหมื่นสองนะครับ ทะเบียน เจ็ดสี่เก้าหกนะครับผม กระจังหน้า เป็นสีดำแบบนี้เลย เงาเงาแบบนี้เลยนะครับผม ไฟจะได้เป็นคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะผม เหลี่ยมสันตัวรถ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับผม รับประกันโครงสร้างทุกคันนะผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผม ได้เป็นล้อแม็กนะครับผม ยางคันนี้จะได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องดูแลยางให้ใหม่นะผม เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลย มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ เรามาดูด้านในนะผม คันนี้ด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม ตรงกลางจะเป็นผ้านะผม ระบายความร้อนได้ดีนะครับ มาด้านะ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เลยนะผม จัดมาเต็มมากครับโดยคันนี้ หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้เรียบร้อยนะผม แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะผม ถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยผมมีที่วางแก้วน้ำมาทั้งหมดสองจุดนะครับ มาด้าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่สี่แสนกับอีกเก้าพันบาทครับ ได้เป็นสีขาวมุกนะผมคันนี้ ไฟด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม โลโก้อยู่ครบนะครับผม มาด้าสองนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีกทั้งหมดสี่จุดนะครับ ผู้ใช้เดิมได้แต่งท่อมาให้แล้วนะครับผม เป็นท่อไทเทเนียมนะครับ มาดู คันนี้จะเป็นยาริสครับผมแฮชแบ็กห้าประตู พี่ๆท่านใดสนใจหรือ มีคนอยากดูไหมครับผมคันนี้ สายเดินทางไกลๆนะครับผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่สี่แสน แปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับผม กระจังหน้าแต่งมาหล่อเลยนะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะผมจะได้เป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะผมฝากระโปรงหน้านะครับเหลี่ยมสัน คมๆเลยนะครับผมโลโก้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยกระทะเบียนหกห้าห้าสามนะครับผม ด้านหน้าครับผมเป็นสีดำเงาๆเลย คันนี้เป็นสีขาวอีกแล้วนะครับผม ล้อแม็กครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมคันนี้ได้เป็นคันนี้จะได้ล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะครับเป็นสี two-tone นะผมได้ดิสหน้าคู่นะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยครับผมรับประกันทุกคันนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมพี่ซื้อไปนะผมสามารถเอารถเข้าศูนย์ได้นะผมเช็คได้ทุกคันนะครับ รับประกันครับผม คันนี้นะผมจะได้เป็นเบาะหนังครับผมพวงมาลัย multifunction นี้มาให้เรียบร้อยนะผมหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะผมมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะผมได้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ เบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะครับผม เดินด้ายขาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังแฮชแบ็กนะครับผมข้อดีของเขานะผมสามารถบรรทุกของได้เยอะเก็บของได้เยอะนะครับ ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี นะผมโลโก้เป็นโครเมียมแบบนี้มาเลยกับทะเบียน คันนี้นะครับผมมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินบ้างนะครับด้านหลังกว้างขวางมากครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรือว่าของเยอะๆได้แน่นอนครับผมคันนี้ถือว่าจัดเต็มนะครับ รถสมัยใหม่นะผมจะเป็นเครื่องปั๊มลมแล้วก็น้ำยาเติมลมแบบนี้แล้วนะครับผมจะไม่มีรองอ่าล้อกระทงล้อกระทะให้แล้วนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะผมนี่น้องถ่ายดูกันแบบ สังเกตง่ายๆนะหัวน็อตนะครับไม่มีการแขกไปเยื่อนแบบนี้เลยนะครับผมสามารถดูได้ทุกคันนะครับพี่ๆน้องถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับผม รางนงรางน้ำนะผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผม สามารถดูได้ทุกคันนะครับผมทุกคันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ คันนี้เปิดราคาที่สี่แสนแปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะผมแฮชแบ็กห้าประตูคันนี้ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสามนะครับผมไมล์หมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ สายครอบครัวเราก็มีนะผมโฟร์จูนงฟอร์จูเนอร์มิวโอมิวเอ็กเราก็มีนะครับ คันนี้เป็น Toyota New Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับผม ตัวนี้ปรับโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตัว New นะผมด้านหน้าจะเป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะผมมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมกระทะเบียนเจ็ดหนึ่งสองสี่นะครับผมโลโก้เป็น โครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะผมโคมไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะผมคมๆแบบนี้เลย ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผม คันนี้เปิดราคาที่สี่แสนแปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับ ได้เป็นกระจกข้างแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านในนะผมจะเป็นสี two-tone นะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับผม เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผม ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ข้างบนนะผมไม่มีรอยยงรอยเจิมนะผมสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผม เรามาดูด้านหลังบ้างครับผม ด้านหลังคันนี้นะกระจกแท้ๆจากโรงงานนะผมยี่ห้อโตโยต้าปิดแบบนี้เลยมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดสองจุดนะครับคันนี้ไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยนะผมด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม แฮชแบ็กห้าประตูนะผมน้องมีให้เลือกมากกว่าสามสิบคันนะครับผม สาขานี้น่าจะมีอยู่ประมาณสักห้าหกคันนะครับ สาขาหนึ่งมีประมาณอ่าเกือบสามสิบคันครับผมคันนี้จะเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเปิดราคาที่ สี่แสนกับอีกเก้าพัน บาทครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับคันนี้ จะได้เป็นไฟคู่หน้า Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจังหน้าสีดำเงาๆแบบนี้เลยโลโก้โครเมียมนะครับผมกระทะเบียน เจ็ดสี่ห้าหกนะครับผม คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มแน่นอนครับผมกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับได้ล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะผมเป็นดิสหน้าคู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูด้านในบ้างครับผม ด้านในของคันนี้อ้าวล็อกครับผม อ่าเรามาดูสีแดงคันนี้จะเป็นคันนี้นะผมเป็นยาริสเอทีฟนะครับผม หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะผมคันนี้จะเป็นสีแดงฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้เปิดราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพัน บาทครับผมทะเบียน เก้าสามเก้าสองนะครับผมทะเบียนสวยนะครับแต่ทะเบียนอันนี้ต้องคืนเจ้าของนะครับเจ้าของขอคืนนะครับผมไฟคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม ได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผมปียี่สิบสี่
เป็นยางคัน
แล้วนะครับผมยางใหม่ๆเลยใช้กันได้แบบอีกยาวๆเลยนะผมเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ใช้เดิมได้ติด กันรอยมาให้ด้วยนะครับ ด้านในนะผมคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม เดินด้ายขาวมาเรียบร้อยแล้วนะผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมหน้าจอ touch screen มามี คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะผมเป็นยางปี ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมยางใหม่ๆเลยใช้กันได้แบบอีกยาวๆเลยนะผมเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ใช้เดิมได้ติด กันรอยมาให้ด้วยนะครับ ด้านในนะผมคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม เดินด้ายขาวมาเรียบร้อยแล้วนะผม พวงมาลัยเป็นแบบมัง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมหน้าจอ touch screen มีมาเรียบร้อยแล้วผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะผม ผู้ใช้เดิมได้ติดทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะผม ซื้อคันนี้ไปจบแน่นอนครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทนะครับ ขอคนซื้อเงินเดือนสัก หมื่นสาม หมื่นสี่ สามารถออกรถคนเดียวจบแน่นอนครับผม คันนี้สีแดง ฉ่ำๆเลยนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยผมไม่มีรอยบุบรอยระยิบแน่นอนครับผม เรารับประกันรถทุกคันนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปตรวจเจอนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับผม อันนี้แฮชแบ็กห้าประตูนะผม ถ้าแฮชแบ็กห้าประตูนะผม เวลาเราพับเบาะลงนะผมด้านหลังกว้างมากครับพี่ๆ เดี๋ยวน้องมาถ่ายด้านหลังให้ดูครับผม คันนี้ทะเบียนสวยนะผมแปด หกศูนย์หกนะครับ อ่านี่ ถ้าพับเบาะลงจะเป็นแบบนี้นะผม กว้างขวางเลยครับผม สามารถเอาที่นอนมาปูได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะผม แล้วก็เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะครับผม มีทั้งหมดสองสาขานะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะผม เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะผม ด้านหน้าเป็นไฟคู่หน้า Full แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วผม กระจังหน้านะผมเป็นสีดำเงาๆเลยนะผม โลโก้โครเมียมมีมาติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผม กระบะเราก็มีนะผม รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเราก็มีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้าดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะผม เรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะผม มีทั้งสาขาหนึ่งและสาขาสองนะผม สาขาสองมีรถอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าคันนะครับ สาขาหนึ่งมีอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คันแน่นอนครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะผม หรือว่าทดลองขับกันได้นะผม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะผม อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะผม รับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ พี่ๆท่านใด ซื้อไปแล้วตรวจเจอนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ